สวัสดีค่ะท็อปสิบเบียน หากพูดถึงเรือขนาดใหญ่ หลายคนอาจจะนึกถึงเรือไททานิกที่ได้เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งอันมหึมา และยังคงเป็นตำนานความรักของคู่หนุ่มสาวแจ็คโรสแถมมีความใหญ่โตอลังการงานสร้าง แต่นั่นจะเล็กไปทันที เมื่อเจอกับเรือที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง Prelude เอฟ แอล เอ็น จี บริษัทเชลร่วมมือกับบริษัทเทสนิปและซัมซุงประกาศโครงการ Prelude ขึ้นมา จริงๆ แล้วพวกเขาต้องการที่จะสร้างสิ่งลอยน้ำได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรือนี้ถูกออกแบบมาให้สกัดน้ำมัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถังต่อวัน มันถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กกล้ามากกว่า สองร้อยหกสิบ เมตริกตัน ซึ่งเยอะกว่าจำนวนเหล็กที่ใช้สร้างสะพานโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโกถึง สี่ เท่า เรือพีลูดมีความยาว สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตร กว้าง เจ็ดสิบสี่ เมตร และมีน้ำหนัก หกร้อย ตัน มันถูกออกแบบมาให้เตรียมพร้อมต่อสภาพอากาศที่เลวร้าย และมันยังสามารถดำเนินการและเก็บมูลค่าของก๊าซธรรมชาติที่สกัดออกมาได้อยู่ นอกจากนี้เรือนี้ยังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หกพันเจ็ดร้อย แรงม้า และสามารถทนต่อพายุเฮอริเคนระดับ ห้า ได้อีกด้วย ด้วยเรือลำนี้จะทำให้สามารถสำรวจแหล่งพลังงานใหม่ในทะเล และจะกลั่นก๊าซธรรมชาติเป็นของเหลวได้ประมาณ สามจุดหก ล้านตันต่อปี เพื่อพร้อมต่อความต้องการที่จะมากขึ้นในอนาคตนั่นเอง